หนูงอนป๋าปี๊มามีแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะฮังกี้
ก็ป๋าปี๊มีคอมตั้งโต๊ะมามีก็มีโน้ตบุ๊กหนูก็อยากได้โน้ตบุ๊กไว้เล่น Valorant ด้วยไง
งั้นเราไปร้าน BaNANA กัน ตอนนี้เลย
หา
อัปเกรดโน้ตบุ๊กใหม่ให้เร็วแรงกว่าเดิม พร้อมลุยทุกเกมที่ BaNANA บุมแนะนำโน้ตบุ๊ก Intel สเปคแรงด้วยชิป Intel Core Ultra Processor ไร้ขีดจำกัดงบเท่าไหร่ ก็มีให้เราเลือกหลายรุ่นหลายแบรนด์ ตั้งแต่งบประหยัดก็ได้ Acer Nitro วี สิบห้า ก็ตอบโจทย์การเล่นเกมทั่วไป ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามสี่สองศูนย์ เอช การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์ห้าศูนย์ แรม สิบหกกิก เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสองกิก หรือถ้าคุณมีงบกลางๆ ASUS TUF Gaming เอฟ สิบเจ็ด ปรับกราฟิกสูง เล่นเกมได้มากขึ้น Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามหกสองศูนย์ เอช การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ แรม สิบหกกิก เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสองกิก หรือถ้าคุณจะเอาแบบสุดแรงเกิด ASUS อาร์ โอ จี Strix จี สิบแปด ก็โหดจัด Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แรม สามสิบสองกิก เอส เอส ดี หนึ่งเทราไบต์เล่นเกมได้ทุกเกมแน่นอน
เอ้ยแต่หนูเล่นแค่ Valorant งบประหยัดก็เล่นได้ใช่ไหมป๋าปี๊
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ทาง BaNANA มีโปรโมชั่นพิเศษ เมื่อซื้อพร้อมเครื่อง ผ่อนสบาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน
ว้าป๋าปี๊กลายเป็นพนักงาน BaNANA ไปแล้ว
ข้อเสนอพิเศษที่ BaNANAOnline รับฟรี หูฟัง gaming Tech Pro จี เก้าสิบสอง มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และเพิ่มเงินเพียง แปดร้อยเก้าสิบ รับทั้งวันโน้ตบุ๊ก Tech Pro เพิ่มเงินเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รับ Office สามหกห้า Personal และเพิ่มเงินเพียง สี่พันสองร้อยเก้าสิบ รับปรินเตอร์ เอช พี All in One Smart Tank ห้าแปดศูนย์ Wi-Fi ช็อปออนไลน์ รับที่สาขาใน หนึ่ง ชั่วโมง มีของพร้อมส่ง บริการส่งฟรีทั่วประเทศ แรงติดคิพร้อมลุยทุกเกม ด้วยชิป Intel Core Processor ไร้ขีดจำกัด ราคาคุ้มค่าที่ BaNANA